อ่ะสวัสดีครับทุกท่านวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิป กระบี่นะครับกระบี่จีนนะครับกระบี่จีนวันนี้จะนำเสนอกระบี่จีน กระบี่มือเดียวนะครับกระบี่จีนมีสองลักษณะ กระบี่ที่ถือมือเดียวกับสองมือนะครับวันนี้เราจะนำเสนอเบสิกทั้งหมดสิบสามอ่ามีทั้งหมดสิบสามท่าแต่วันนี้เราจะนำเสนอเพียงสองท่านะครับ สองท่า โดยจะให้เทซันเนี่ยเป็นผู้สาธิตนะครับท่าแรกคือชื่อเจี้ยนคือกระบี่ทิ่มตรง ท่าที่สองก็คือเหลียวเจี้ยนกระบี่ข้ามลำตัววาดข้ามลำตัวนะครับโดย จะสาธิตท่าชื่อเจี้ยนก่อนนะครับ โอเคนะครับนี่คือชื่อเจี้ยนนะครับสังเกตว่าชื่อเจี้ยนกระบี่ที่เขาทิ่มไปเนี่ยปลายกระบี่มันจะสั่นปุ้งปุ้งเฮอแล้วมีเสียงดังนั่นคือวิธีการส่งแรงที่ถูกต้องนะครับ คือคนที่เล่นกระบี่เนี่ย ต้องทำได้ทั้งแบบช้าและแบบเร็วนะครับเพราะว่าไม่เคยเร็วแล้วจะช้าได้ยังไงไม่เคยช้าที่สุดแล้วจะเร็วที่สุดได้ยังไงเขามีคำกล่าวแบบนี้นะครับเพราะนั้นฝึกกระบี่เนี่ยถึงแม้จะเป็นกระบี่กระบี่เทคเก๊กเอง ก็ต้อง ฝึกวิธีการส่งพลังแบบนี้ด้วยนะครับ ดูนะครับ สมมติว่านี่เป็นกระบี่แท็กเก๊กโดยในท่าชื่อเจี้ยน ช้าๆอ่านี่เป็นแบบแบบอันนี้แบบส่งแรงฟาจิ้งนะครับ อ่าต่อไปแบบช้าไม่ส่งแรงครับวาดกระบี่เฉย อ่าแบบตระกูลหยางนะครับอ่าที่ก็จะอ่านี่คือวางกระบี่คงพลังช้าๆนะครับเห็นไหมครับ ในท่าชื่อเจี้ยนเหมือนกันนะฮะ ปุ๊บแต่เป็นพอเป็นกระบี่เร็ว ที่ต้องการความเร็ว และส่งพลังในการต่อสู้ อ่าเห็นไหมอ่ะ ปุ๊บโอเคนะฮะอ๋อ สังเกตปลายกระบี่จะสั่นดังตึ้งๆคนที่ ส่งแรงไม่ถูก หัวไหล่ไม่เปิดอะไรลักษณะวงจรอะไรต่างๆไม่เปิดเนี่ยจะไม่สามารถส่งเสียงได้นะครับเสียงถึงแม้จะส่งได้แต่ก็ ส่งเสียงเขาเรียกเสียงมันไม่สะอาดนะ เสียงมันดูไม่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 เนียนเท่าไหร่นะครับ ถ้าเชื่อเจี้ยนเนี่ย มันทีนี้เรามาดูท่าป้องกันท่าเชื่อเจี้ยนเวลาโดยใช้เทคนิค วิชากระบี่นะครับกระบี่เราจะไม่มา กันอย่างนี้เราจะไม่กันอย่างนี้นะครับเราจะมีวิธีการปัดเป็นคุณลักษณะพิเศษของวิชากระบี่จีนนะครับดู อ่ะท่าชื่อเจี้ยน อ่ะ เห็นไหมฮะ ทิ่มปุ๊บทิ่ม นะปัดนะปัดฉลับออกไปเห็นไหมครับมา อ่าเห็นไหมฮะดูอีกครั้งนะครับกล้องเข้ามาใกล้ๆนะครับมา ตอนปัดนะครับ เห็นไหมฮะดูนะปัด เห็นไหมฮะ อ่าวิธีการปัดนะครับดูไป อ่าหรือถ้าเราจวนตัวจริงๆ ทิป อาจจะอย่างนี้ได้ก็ได้เห็นไหมฮะ แล้วแล้วจู่โจมสวนกลับไป นะครับเป็นวิธีการแก้กระบวนท่าชื่อเจี้ยนนะฮะอ่ะ ไป นะฝั่งนู้นนะครับดู นะฮะไป โอเคนะฮะดู เป็นเขาเรียกปัดฉลับนะครับต่อไปท่าที่สองนะครับท่าที่สอง กับวาดกระบี่ข้างลำตัวนะครับ นะฮะวาดอยู่กับที่ให้ท่านสันสาธิตก่อนวาดอยู่กับที่ช้าๆนะครับดูไป เนี่ยไปต่อ โอเคเห็นไหมวาดกระบี่ข้างลำตัวนะฮะต่อไป เป็นการฝึกการเคลื่อนที่เร็วโดยในท่านี้เราเรียกว่าเหลียวเจี้ยนนะครับท่าเหลียวเจี้ยนแต่ว่าเร็ว ฝึกเร็วไว้เพื่อไปใช้ในการต่อสู้ป้องกันตัวนะครับเป็นทักษะแบบจีนนะครับกระบี่แบบจีนดู เร็วเจี๊ยบ ฮึบ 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 อ๋อ โอเคเห็นไหมฮะ คือถ้าวาดกระบี่นะฮะข้างตัวแล้วเสยขึ้น โดยปกติแล้วเราจะใช้ท่า คู่กันนะครับ ดู ไป นะฮะ นะฮะ นะฮะโอเคเห็นไหมเราเหลียวเห็นไหมเหลียว ย้อนขึ้นนะฮะ ดูนี้ไป เห็นไหมฮะ การนะครับดูฮะการหนึ่ง ปัด อ่าดูอย่าลืมครับวิธีการปัดนะครับดู โอเคเห็นไหมวิธีการปัดแบบจีนนะครับดู อ่าต่อไปวันนี้ก็ ท่านจะได้เห็นไปแล้วนะครับวิทยายุทธแบบจีนคือแบบกระบี่ทิ่มตรงกระบี่ วาดข้างลำตัว ก็วันนี้จะนำเสนอเพียงเท่านี้ก็ ขอให้ทุกท่านนำไปฝึก อย่างเพลิดเพลินนะครับสำหรับการหยุดอยู่บ้านช่วยชาติ ในโรคโควิด สิบเก้า นะครับเป็น หยุดอยู่บ้านเพื่อชาตินะครับ ขอให้เพลิดเพลินนะครับกับเทคนิควิชากระบี่จีนวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ